สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะได้ใช้กับ boy group หน้าใหม่คือวง YOUNITE จริงๆสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่ง reaction น้องๆกับเพลง Pre-debut ไป ก็คือเพลง Everybody จะบอกว่าเพลงนั้นก็มีกลิ่นอายความเป็นฮิปฮอปแต่วันนี้เป็นวันที่น้องเปิดตัวเป็นเพลงเดบิวต์อย่างเป็นทางการกับเพลง One of Nine แต่ขอบอกก่อนเลยว่าวงนี้ด้วยความเป็นวงน้องใหม่จริงๆสำหรับฉันทำให้ตอนนี้ฉันอยู่ในช่วงกำลังจดจำหน้าตาแต่ละคนว่าใครเป็นใครอะไรยังไงเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะยังไม่ลงรายละเอียดว่าใครคนไหนชื่ออะไรบ้างแต่ถ้าเห็นปุ๊บครั้งแรกแล้วจำได้แน่นอนเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คืออึนซังเธอเพราะน้องอึนซังเป็นคนหนึ่งที่มาจาก Produce X วันแล้วก็น้องมีโซโล่ใช่ป่ะส่วนคนอื่นในวงก็จะมีอีกสองคนที่เราเห็นปุ๊บก็จำได้เพราะหนึ่งในนั้นก็คือเป็นคนที่รู้สึกเอ๊ะแอบโดนตกหรือเปล่าก็คือวอนโฮจ้ะบอกวอนโฮเป็นน้องคนหนึ่งที่เห็นตั้งแต่เพลงที่แล้วที่เป็นเพลง Pre-debut อะดูปุ๊บแล้วแบบโอ๊ยน้องมีความแบบหน้าตาแบบเฮ้ยเชื่อเชื่อฉันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้องอีกคนหนึ่งคืออึนโฮอึนโฮเป็นคนหนึ่งที่หน้ามี character เห็นปุ๊บครั้งแรกจำได้เลยว่าคนนี้อึนโฮเพราะว่าหน้าตาน้องแบบว่าด้วยหน้าตาทรงผมอย่างเงี้ยคือจำน้องได้เลยแต่คนอื่นเดี๋ยวเรามารอดูใน MV เพลงนี้กันว่ามีคนไหนนอกจากข้างต้นที่เราจะโดนตกอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวฟังเพลง One of Nine ของน้อง YOUNITE กันเธอมาด้วยดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า ตึ๊ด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 โอ้ จังหวะคอร์ดนี้มันดูแบบหลอนหูนะเหมือนจำได้เลย อืมอึนซังเลยจ้าผมคือชมพูมาก เธอดูน้องแว่นคนนี้คือน้องวันโทฉันบอกน่ารักมาก อืมคนนี้เอ้คนหนึ่งที่เป็นหน้ามีเขาเรียกว่าดวงตาน้องเอกลักษณ์แต่ฉันยังจำชื่อไม่ได้ อืมคนนี้ก็ดี ขอดูก่อนนะจ๊ะ อืมเห็นน้องผมแดงๆเมื่อกี้ป้าคือน้องอึนโฮฉันบอกอีกคนหนึ่งที่บอกว่าจำได้เลย โอ้ ชอบความน่ารัก ฉันชอบกินไอบอยแบนด์ที่มาแบบเขาเรียกว่ามาแล้วแบบมีความน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะ โอ้ น้องคนนี้น่าเก๋มาก แต่ฉาก MV นี้โอ้ดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะเป็นแบบซีนซีนแบบออกแนวแบบเขาเรียกว่า mock up เอา อุ้ยคนเมื่อกี้น่ารักน่ารักเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ ก็คือวอนโฮหรือเปล่า ใช่สิ ใช่ วอนโฮฉันถอดแว่น จริงๆอยากให้มีซีนแบบนอกสถานที่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเธอวันโฮน่ารักมากฉันว่าโดนน้องคนนั้นตกละหนึ่ง น้องคนนี้ไม่แพ้ผมด้านหน้าก็ดี มันเหมือนเป็นไอ้นี่ปะ โอ้โอ้โอ้ น้องคนนี้ก็ดี เขาเรียกว่าเพลงเนี้ยฉันดูรู้สึกว่ามันมีความแบบสดใสอะฟังแล้วฉันยิ้มตามอะ ไอ้ หรือว่าน้องหมีเมื่อกี้ก็เปรียบคือเรากำลังแบบว่าติ๊กว่าเมนคนไหนดี โอ้ อืม อืมอืม อืม อ๋อนี่มีชื่อมีชื่อข้างล่างเหมือนแบบข่าวแต่ชื่อแต่ละคนเลย โอ้ ฉันว่าฉันโดนวันโฮตกละหนึ่งจริง ชอบมาก น้องไฮไลท์ก็ดีเดี๋ยวขอไปหาชื่อก่อนชื่ออะไร อืม อืม ทุกคนแล้วก็ต่อไปเพลง One of Nine บอกเลยว่าเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกที่รู้สึกว่าหน้าตาน้องแต่ละคนเนี่ยมีความน่ารักโดดมากๆแล้วเมื่อกี้ตอนฉันดูรู้สึกว่ามีรู้สึก feeling ของความ happy สดใสตอนดูตลอดเวลาเพราะว่าตอนดูมีความอมยิ้มน่ารักน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องๆแต่ละคนหน้าตาแต่ละคนน่ะในความรู้สึกส่วนตัวเราเหมือนน้องๆกำลังแบบมองหน้าเราก็แบบว่ามาสิครับนุนามาครับมาครับมาอยู่กับผมสิครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักมากถือเป็นการเปิดตัวที่ดีมากด้วยความส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบบอยกรุ๊ปเปิดตัวมาในการที่แบบว่าน่ารักต้อนรับแขกก่อนแล้วเดี๋ยว comeback หน้าค่อยกระเถิบความแบบโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้ใจเราแบบละลายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยส่วนเพลงเดบิวต์น้องครั้งนี้มีความเรื่อยๆเธอเพราะเมื่อกี้ตอนฟังจังหวะเพลงต่างๆมันสบายๆเบาๆเลยเธอน่ารักใสๆจริงๆไม่ได้มีแบบหวือหวาอะไรเงี้ยท่อนจังหวะมันจะแบบตึ้ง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 แบบเพลงแบบ summer น่ารักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับเพลงตอน pre debut ที่เป็น Everybody อ่ะเพลงนั้นคือมีความแรปแบบสนุกแบบโยโอโอโอได้อะไรเงี้ยแต่เพลงนี้แบบฟังเพลินๆเคิมๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าการโปรโมทน่าจะโปรโมทพร้อมกันสองเพลงเลยทั้ง Everybody แล้วก็ทั้ง One of Nine เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาติดตามน้องๆในเวอร์ชัน stage กันต่อดีว่าท่าเต้นต่างๆน้องๆเนี่ยจะออกมาแบบหลั่นล้าแบบว่าโอ้เชิญชวนเรามากกว่านี้หรือเปล่ายิ่งถ้าได้ดู fancam เดี่ยวน้องๆนะจะคิดว่าอะไรป่ะต้องมีอีกหลายคนที่ฉันโดนตกมากกว่านี้แน่ๆเพราะเท่าที่ดูเนี่ย MV มันตัดตัดมาใช่ปะก็จะจำแบบว่าเห็นหน้าคนนู้นแบบแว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 บใช่ไหมแต่จะคิดว่าถ้าดูเวอร์ชันแบบ stage ต่างๆอ่ะน่าจะเห็นหน้าน้องมากขึ้นและฉันน่าจะมีการได้เลือกเมนมากขึ้นว่าคนไหนอะไรไงถ้ายืนหนึ่งตอนนี้นอกจากน้องอึนซังที่พูดข้างต้นที่แบบเห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วใช่ปะคนที่รู้สึกว่าเออเห็นแล้วปุ๊บแบบแน่ๆเลยอ่ะน้องวันโฮหน้าตาน้องคือแบบ น่ารักน่ารักมากคือแบบฉันว่าเป็นหนึ่งในที่ฉันโดนตกแน่ๆส่วนน้องๆคนอื่นขอไปศึกษาให้มากกว่านี้ก่อนว่าคนไหนอะไรยังไงจะโดนตกมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ยังไงก็ต้องฝากเพลงเดบิวต์ของน้อง YOUNITE ด้วยกับเพลง One of Nine ให้ทุกคนมาช่วย support น้องๆเพราะอันนี้ก็ถือเป็นเพลงเริ่มต้นของน้องทั้งเก้าคนเราก็มาติดตามรอดูน้องๆไปด้วยกันเธอและถ้าใครแฟนคลับวงนี้อยากจะเมาท์มอยอยากจะพูดคุยหรือจะแนะนำคนไหนอะไรยังไงขายของได้เต็มที่เธอคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราก็จะไปตามอ่านทุกคนแน่นอนเธอสวัสดีขอบทุกคนมากที่ติดตามช่องเราเธอแล้วคลิปหน้าจะชั่นเพลงอะไรหรือรีพายเพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามช่องเมน MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย
어서 나를 잡아줘.